ที่นี่คือที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนะครับ บูธของสกรระดับอำเภออำเภอแก้งคร้อ ในการ โครงการจังหวัดเคลื่อนที่นะครับ ของจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็จะมีบริการด้วยนะครับ กำลังทำอะไรล่ะครับ
โดนัทจิ๋ว
อาจารย์ครับกำลังทำ
ข้าวจี่แซ่บเวอร์ค่ะ
ทำ โดนัทโอ้นี่นะครับ
โดนัทข้าวจี่โดนัทจ้า
โอ้โดนัทข้าวจี่นะครับโดนัทข้าวจี่โอ้โห อืม
อำเภอแก้งคร้อค่ะ
สกรอำเภอแก้งคร้อนะครับ อันนี้ก็จะโอ้เป็นข้าวจี่เป็นข้าวเหนียว
จ้าเป็นข้าวเหนียวค่ะทำเป็นรูป
แต่ เอออย่าให้มันแตกมันยังไม่มันยังไม่ยังไม่เข้ากันดียังไม่สุกยังไม่สุกแค่เปิดดูที่ก่อนนะครับอันนี้คือที่สำเร็จแล้วนะครับ
อ่าอันนี้โดนัทค่ะโดนัท
อันนี้โดนัทจากข้าวจี่เหมือนกันไหม
ไม่ค่ะโดนัทจิ๋ว
โอ้โดนัทจิ๋ว
เอาอันนั้นคือแต่แซ่บ อ่า
อาเชิญทางนี้นะครับ มาลงชื่อรับเลยนะครับ
สาวๆใครว่างเสียบโดนัทหน่อยค่ะข้างหน้าเลยค่ะ เสียบข้างหน้าเลยค่ะเดี๋ยวแม่
นี่นะครับโดนัทนะครับมีมีสองการผลิตนะครับ ผลิตโดนัทที่ทำจากแป้ง
อ่าเสียบ
อานานครับอานานส่วนแล้วก็โดนัทที่ทำจากข้าวเหนียว
จ้า
งานทำจากข้าวเหนียวนะครับ อืม
เป็นข้าวจี่ค่ะข้าวจี่
ข้าวจี่ข้าวจี่ซับเวอร์ซับเวอร์ อืมใส่ไข่เนาะใส่ไข่นะครับ
ใส่ไข่
อืม
ใส่กะทิค่ะ
นี่นะครับจากกสกรอำเภอแก้งคร้อนะครับ อ่าใส่กะทิด้วย
เอาใส่
นี่ครับโอ้ใส่ด้วยนะครับสุดยอดจังมันเฮีย <laughs> โอเคนี่ใส่ไข่นะครับใส่กะทินะครับ โอ้ใส่กะทิด้วยเดี๋ยวข้าวจี่
จ้า
โอ้โหสุดยอดแซ่บเลย
มันค่ะเพิ่มความนัว
ความมันความนัวโอ้โห สุดยอดแซ่บเลยนะครับเนี่ย กะทิใส่ข้าวจี่นะครับ ข้าวจี่ใส่กะทินะครับ มีอะไรบ้างข้าวเหนียว นี่นะครับข้าวเหนียว เรามาดู การทำข้าวจี่แซ่บเวอร์ จากข้าวเหนียว ข้าวจี่ของสกรอำเภอแก้งคร้อนะครับ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะครับแต่ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ของกรม การ ส่งเสริมการเรียนรู้นั่นนี่คือข้าวจี่แซ่บเวอร์นะครับนี่ เป็นลักษณะโดนัทเล็กโดนัทจิ๋วโดนัทจิ๋ว แต่ทำจาก ทำจากข้าวจี่ทำจากข้าวเหนียวนะครับเป็นรูปลักษณะข้าวจี่นะครับข้าวจี่ทำจากข้าวเหนียวแต่รูปลักษณะคล้ายกับเป็นโดนัทนะครับรูปพิมพ์พิมพ์โดนัทนะครับ
อีกรอบนึงค่ะอีกรอบ
อ่าพลิกก่อนนะครับพลิกอันนี้คือการพลิก พลิกข้างนะครับให้มันสุกได้ที่ได้มันฟูดีๆนะครับ
สุกเกรียม
เออนี่นะครับคือข้าวเหนียวนะครับแล้วก็นำมาคลุกกับกะทินะครับคลุกข้าวกับกะทิ
แล้วก็
แล้วก็ใส่ไข่แล้วก็เครื่องเครื่องปรุงรสแซ่บๆนะครับ
น้ำตาล
อะไรที่มันแซ่บเหรอ แล้วแซ่บๆนัวๆใส่ไหมครับ
ค่ะ
ใส่ไหม
เกลือผงชูรสไม่ใส่ค่ะ
อ๋อไม่ใส่นะโอ้
มีในรสดีแล้วค่ะ
โอ้มีในรสดีแล้วผงชูรสเกลือ แล้วก็ใส่ ปูอัดด้วยนะครับปูอัดด้วยเพิ่มความอร่อยอร่อยด้วยการใส่ ปูอัดนะครับปูอัด
พี่พี่พี่เอามีดพี่พี่ พี่ให้มันแตกๆเออ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ชิมกันนะครับว่า ข้าวจี่ โดนัทแซ่บเวอร์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเราจะต้องได้ชิมกันนะครับเราจะให้
โอ้อยากกิน
พี่ๆน้องๆเพื่อนๆกันนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ชิมกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ จะอร่อยขนาดไหนนะครับผม
เป็นจังหวัดแพทย์อาสา
โอ้นี่นะครับออกมาแล้วสำเร็จรูปออกมาแล้ว สำเร็จรูปออกมาแล้วเดี๋ยวให้เลย อือ
เจ้าน้องนางเจ้าฟ้า
โอ้โห เป็นข้าวจี่นะครับข้าวจี่โดนัทนะครับแซ่บเวอร์นะครับ มีส่วนผสมของกะทิด้วยนะครับโอ้โหเอาเลยนะครับ แต่ว่า ก่อนก่อนที่จะรับนะครับเราเราลงชื่อก่อนนะครับลงชื่อก่อนลงชื่อก่อน ลงชื่อร่วมกิจกรรมนะครับ
ให้บริการแก่ประชาชน ที่ได้รับประโยชน์
แนวตาแนวตา เอ๊ะมันต้องมีสองอัน
เอาเลยนะครับเสร็จแล้วก็ นี่นะครับข้าวจี่แซ่บเวอร์นะครับอันนี้เราก็ตอนจะใส่เราก็ต้อง ใส่น้ำมันทาเนยทาเนยนะครับทาเนย นี่นะครับนี่อร่อยมากเลยโอ้โห สุดยอดสุดยอด
แซ่บไหมคะ
นี่นะครับข้าวจี่แซ่บเวอร์ ทำจากข้าวเหนียว มันยังร้อนอยู่ อืมอร่อยมากเลย โอ้โหนี่นะครับผลงานจากสกรอำเภอแก้งคร้อนะครับอำเภอแก้งคร้อสุดยอดเลยนะครับ